โดนตันโอ้โห
Hawk out.
กูคุมให้อยู่
Blinded. Bomb grenade out.
โอ้โหในซ้ายสองตัว
ไอ้เหี้ยมันยังไม่โดนเลยโคตรเลย
เหลืออีกตัวนึง
อ๋อ
เด็ดล็อกโลเด็ดล็อกโล
Spike down B.
That's three.
One enemy remaining.
สวยโอเค
Last player standing.
Plant spike.
ต้องไม่กี่เว
Hawk out. Blinded.
หน้า
My territory. I
กูโดนติดเก็บบอมวางเอาออกไม่ได้บอมมัน
บอกกูเพิ่งรู้ว่าอันติเป็นล็อกคือเอาบอมไป
One enemy remaining.
ว้า Heaven
Enemy spotted B. Placing swarm grenade.
แปดได้ให้ลองดูแฟดกู
ขวาขวา
Blinded.
ไป
โอ้
คิวอยู่คิวอยู่
ไอ้เหี้ยรู้ว่า
I think that's it.
มันหน้าขาวใช่ไหม
อืม
Where are we going this time? Here.
เนี่ย Phoenix ดิ้ง Phoenix ดิ้ง Phoenix ดิ้งเม็ดเดียวยิงหัวแล้วนะไม้ Phoenix อะ
Phoenix มึงไหมอุ้ยไอ้ค้าง
อะไรวะ
Seek them out. Found one.
ดู heaven ให้กูหน่อยดิ
Headshot. There's another.
ไปซ้ายตัวหนึ่งทีทีตัวหนึ่ง
อ๋ออย่าเข้าโอ้โหสบายอย่าเข้าเข้าตัวคุณบาย
ทีทียังมีนะ
Enemy spotted.
วางได้ปะ
Heal up, squad.
สองใจเย็นเด้อ
ลองมาดันไปหาหน้ามันก่อน
โอเคเดี๋ยวล็อกเอง
ไม่เป็นไร
ว้าไปไหนวะโอเมนระวังนะ
มีเสียงข้างบนป่ะพลอย
ข้างบนข้างบน
สี่สิบสี่สิบ
One enemy remaining.
สอง
Three.
โอ้โอ้โหสองแรงมาก
I am a mountain. Finished.
เล่นล็อกลิงร้อยสี่ห้า
พลอยหน้าพลอยมี
สาม
Phoenix
สองตัวสองตัวอยู่ A อะมันขึ้นมันขึ้นไปข้างบนแล้วตัวหนึ่งมั้งสองตัวเล่นล็อกเม็ดเดียว
Thirty seconds left.
อยู่หน้า A สองตัวล่าสุดมั้งลองข้างบนอ่ะ
One enemy remaining.
ตัวนี้เม็ดเดียวกูยิงกูยิงดิ้งไปร้อยสี่ห้า
It's the last of them.
ยืนอยู่หลังกูไอ้สัตว์
Sleep tight. Seek them out. Found one.
ใกล้กูตัวหนึ่ง
เข้าไป
Spike down B.
โลโลโล site site สองตัวที่กูเห็นนะ
บีทเมนตัวหนึ่ง
Spike planted.
back site back site มี back site มี
Here. Hawk out.
main กับ back site วะ
Blinded.
ใช่ใช่ back site back site
back site back site back site back site
Stop.
มันจ้าซะเหลือเกิน
One enemy remaining.
กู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 หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้เอ้ยไม่น่าอยู่ดีเลยเนี่ยมีตัวหนึ่งเอสสามห้าสองตัวนะไม้หน้ามึงอะถอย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 ได้ถอยได้ถอยได้ถอยเลย
Your duty
โอ้ไม่แล้ว
Wait. This
ตรงไหนพลอย
เธอมาได้ทันเวลาพอดี
บอม drop นู่น
โอ้โห
One enemy remaining.
Bomb buddy out.
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ย
Last player standing.
นู่นเลยกันแปดสิบแปดสิบ
Here comes the party.
สวยแต่ที่รู้ๆอ่ะมี
โดนเจ็บโดนเจ็บโดนไม่ตาย
ทีม ทีมกูไม่ยิงรถเข็นให้กูอ่ะ
กูยิงแล้วมันไม่แตกมันไม่แตกที่มึง
กูคิดว่าไอ้เกดจะยิงแตกไว้กูเลยไม่ยิงไอ้เหี้ย
กูหันกูหันมาไอ้เกียรติยืนมองหน้ากูแล้วพูดเอ้ากูกู
เอา
กูกูแบบ
เอา
กูต้องพูดว่าอะไรวะไอ้เหี้ยใช่ตัวหนึ่งนะทีทีอ่ะ
ขึ้นในหกแปดบีสี่สิบเชือกเชือก
ลิงเนี่ยเหรอ
Here. Reload.
เฮ้ยกูโดนซัดเลยสัตว์
Done with. Fire in the
ทำไมอยู่ข้างนอกออกเข้ามาอะไรเงี้ย
โอ้โหกูเดินปั๊มอะกูเดินปั๊มอะ
Standing. One enemy remaining.
ยังไม่เข้าวะ
เข้ามาแล้ว
รอรอได้รอได้รอได้นะที่ปากนะเกียร์ระวังหลังด้วย
Spike planted.
เฮเว่นตัว
ปากได้นะ
ฮิวป่ะปักเลยพลอยมาฮิวหน่อย
ยิงวอยิงวอยิงวอ
ระวังมาบีข้างบนข้างบนหลังบีหลัง
ในซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
เกียรติเล่นกับเพื่อนเลย
ในซ้ายในซ้ายตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่ง
Last player standing.
ตัวเลิกป่ะเนี่ย
นี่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 
ระวังหน้า
อ๋ออีกแล้วสัตว์อ๋อดูทุกอย่าง
กูโดนทุกอย่างเลย
เออกูตัวเหมือนกัน
เฮ้ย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 ตรงนี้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  อีกตัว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 สองตัวสองตัว
Down B.
เฮเว่นตัวในซ้ายตัวครบแล้ว
Thirty seconds left.
Time to hunt.
Spike planted.
Scout destroyed.
อีกตัว
Hawk out.
ขึ้นมาตัวปะ
Blinded.
One enemy remaining.
ขวาพลอย
มัน
สวยสวยสวย
Come here.
เดี๋ยวเราแตก
เข้าได้ปะเข้าได้ปะเข้าได้ปะ
มองเจ็บ
Oh. Taken out.
เกียรติวอลหน้านะน่าเชื่อกูเลย
Here.
เข้าได้ปะ
โอ้ยโลโลโลเม็ดเดียวตายเม็ดเดียวตายบีดเม็ดเดียวตาย
One enemy
โลโลร้อยห้า
เกตเกตลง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 
Thirty seconds left.
เฮเว่น
ร้อยห้า
เฮเว่นเฮเว่น
มาแล้วมาแล้ว
แอบได้แอบได้แอบได้
สองเม็ด
Spike planted.
สวย
กำลังไป
ซีทีปะ
ซีทีเข้า
ซีทีตัวนึง
เล่นล็อกอยู่หน้ามิ
นะครับ
สวยซ้ำซีทีมา
Spike down B.
ห้าสิบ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 ซีทีซีทีเดิน
ล็อกเดินเดินเดินขึ้นข้างบนปะ
เก็บเก็บออฟตัวหนึ่งแบ็คไซด์ตัวหนึ่ง
ประเด็นล็อกไม่เจอนี่นี่ข้างบนตัวข้างบนตัวนะข้างบนตัวโลโลโล
One enemy remaining.
แผ่นนี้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 
Them out. Found
วิ่งข้างหลัง
สวย
Defenders win.
อีจี
It always does.
แล้วกูเปิด
กูกำลังจะพิมพ์เลยใช่ easy
เปิดทุกงาน
แฟมเอาอีกแล้ว
ชนะแพ้เปิดหมด